ดีค่ะ วันนี้พามาแกะกล่องพัสดุอีกแล้วค่ะ กล่อง ทะลุเลยนะคะเนาะอย่าค่ะช่างทองอย่าพึ่งขอดูรอยแตกตรงนี้หน่อยค่ะ นี่ค่ะ มันมันแตกแบบนี้เลยนะทุกคน โอเค มาจากจังหวัดอะไรคะ
หนองบัว หนองบัวหรือเปล่า
ตัวนี้มาจากหนองบัวลำภูเนาะเปิดเลยค่ะ ไม่อยากให้เห็น เดี๋ยวมาดูว่าด้านในเป็นอะไรนะคะเนาะก็ เอฟ ซี แพ็คมาดีแล้วค่ะ แต่ว่ากล่องแตกเนาะเนี่ยค่ะ เห็นรอยแตกเดี๋ยวให้ดูกล่องโอเค
ใน อืม
เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าข้างในเป็นอะไร
มอเตอร์
เป็นมอเตอร์ค่ะ เดี๋ยวก็จะทำคลิปให้ เอฟ ซี ได้รับชมนะคะ ประมาณนี้โอเคไหมคะ มอเตอร์อยู่ในสภาพที่โอเคเนาะสายไฟ
ก็โอเคครับ
มีบิ่นมีแตกมีหักไหมคะ
ก็ไม่มี
โอเคจ้า เดี๋ยวซ่อมเสร็จแล้วจะ ส่งไลน์บอกลูกค้าอีกทีนึงนะคะ ก็รอตามคิวหน่อยจ้า